ติ๊กขอบคุณศรรามได้อยู่กับลูกสาว นอนตี1ตื่น6โมงเพื่อกุหลาบสีส้ม เพิ่งหอบเอากุหลาบสีส้มไปเสียบไว้หน้าบ้านหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์อดีตสามี ติ๊กบิ๊กบราเธอร์โพสต์คลิปวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมา พร้อมบอกว่าแม่ขอโทษ ดอกกุหลาบสีส้ม กุหลาบแห่งความสำนึกผิด แถมมีคนตาดีไปแอบเห็นหนุ่มศรราม โพสต์คลิปเล่นกับน้องวีจิลูกสาว และน้องวีจิเต้นน่ารักอยู่นั้น พบว่ากุหลาบสีส้มของสาวติ๊กถูกเก็บไว้อย่างดี อยู่ข้างๆรูปของพระเอกพ่อลูกอ่อนด้วย จนแฟนคลับแอบเชียร์กันน่าดู ล่าสุดสาวติ๊กโพสต์คลิปอยู่กับน้องวีจิลูกสาว เล่นแอปเต้นกันสนุกสนาน พร้อมแคปชั่นว่ารอยยิ้มพิชิตใจแม่ ยิ้มหวานเชียว รักหนูนะลูก ทั้งยังโพสต์ IG Story เล่นกับลูกสาว พร้อมบอกด้วยว่านอนตี1ตื่น6โมง เพื่อดอกกุหลาบสีส้มนะลูก ติ๊กยังโพสต์คลิปรัวๆ เล่นแอปกับลูกสาว ตักตวงความสุขในช่วงเวลาที่ได้เจอกันแบบอบอุ่น พร้อมแคปชั่นว่าขอบพระคุณพี่หนุ่มนะคะ แม่รักวีจินะลูก โดยแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ คู่แม่ลูกน่ารักมากๆ รวมทั้งร่วมดีใจกับสาวติ๊กที่ได้เจอลูกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด